เดี๋ยวช่างเทิดโมเองเลยฮะ ของ ช่วงของไอดี เปิดได้ข้างๆ
เปิดเก็บขาออกหน่อยนึงครับแล้วก็รีดมุมมัน
อืม
รีดเก็บออกมุมมัน
เพิ่มขุมพลัง ลูกสูตรลูกเดิมนะ
สูตรลูกเดิมครับ
ลูกแง่ก็อีกสูตรหนึ่ง
ถ้า แม่นครับ
เปิดเสื้อนะครับรับกำลังอัตราการไหล ปึ๊บ เปิดไลน์ก็พอดี
เปิดไลน์ก็บ่ดีครับเปิดไลน์รอบ
อืมนี่คือรอบรอบหมด
แม่นครับ วางมือเบาๆครับบ่ต้องไปวางกับมันหนัก
อืม
ถ้าเราวางมือมันหนักเกินไปมันจะเป็นเป็นเป็นห้อยนะครับ
ไม่เป็นเป็นร่อง
เป็นห้อยดอก
อืมอืม
มันเป็นห้อยดอกครับบางทีมันเป็นหลุมมัน บางเทื่อนะมันไปตกค้างอยู่ตรงนั้นมันเฮ็ดให้รถเราสะอึกได้
อืม ต้องขัดลื่นพร้อมมั้ยแล้วเลยเนี่ย
ก็บ่ครับผมว่าบ่ขัดลื่นดีกว่า
อืม
ผมลองขัดลื่นแล้วมันบ่โอเคนะครับ
อืม
เพราะว่า สูตรเขาเจ้าเขาเจ้าพากันขัดลื่นมันเขาเจ้าว่ามันดี
อืม
แต่ว่าสำหรับผมผมขัดลื่นแล้วผมว่ามันบ่โอเค
อืม
นี่ครับเดิมๆนะ
อืม
เดิมๆศูนย์เขาเฮ็ดมานะ
มันเป็นวงรี
ตาม ตามที่จริงนะเขาก็เฮ็ดอันเขาก็เฮ็ดลื่นได้แต่เป็นหยังเขาคือเฮ็ดหยาบมาก
อืม
ครับตัวนี้นะครับ
อืม นี่คุมพลัง เปิดเป็นช่องสี่เหลี่ยมประมาณนี้ลูกเดิม
ครับให้มันมีกำลังดูดอากาศครับ
อืมแต่ก่อนเป็นวงรีเนาะข้างๆเขาเปิดเขาเปิดได้ข้างๆนี่ออกมา
แม่นครับ เขาเปิดข้างออกครับไม่เก็บข้างออก
เปิดข้างนี่ออกหน่อยเดียว
ถ้าเขาแนมในกล่องมันจะเห็นชัดเลย
อืม
นั่นแหละครับ
ประมาณนี้เนาะ
แม่นครับ
เช็ดไปนะ
อ่าเหลือเก็บรายละเอียดนิดนึง
เก็บเก็บรายละเอียดหน่อยนึง สูตรลูกเดิมขัดลูกแง่ก็อีกสูตรนึง
สูตรลูกเดียว ครับ ถ้าลูกนี้เขาจะได้มาเล่นปากมันพร้อมครับ
เออ เล่นปากให้เงี้ยพ่อม
แม่นครับ
อ๋อลูกเดิมไม่ต้องมาเล่นปากเลย
บ่ครับ
อืม เก็บรายละเอียดหน่อยนึง โอ้เก็บกินไปหลายตัวเนี่ยไอเสียน วันเปิดออกไลน์ไล่ออกดีมันว่าเนี่ย
บ่ครับ
มันบริดอ่ะ
จะมันมันบ่มีกำลังมันเก็บกำลังไว้บ่อยู่ครับแล้วบางทีมันเก็บกำลังไว้บ่อยู่มันจะบ่มีแรงที่สิดึงช่วงปลายไปได้
อืม อืม อ๋อ เอารอบต้นได้
ครับ
แน่นปะ
ครับแม่นครับ
เออเรียนรอบต้นเนี่ยนะสูตรที่ตาม
คืออ่า คือจั่ง ท่อเขาเอิ้นว่า
อืม
ท่อบ่มีแบ็คนะครับ
อืม
ท่อบ่มีแบ็คบ่มีหม้องพักอากาศนะมันออกโล่งไปเลยนะรถมันจะโล่งเกินไป
อ่า อืม
อาการเดียวกันครับถ้าเราไปเปิดไอเสียหลาย
อืม
แต่ดีผมจะแค่ประมาณนี้
ประมาณนี้
ครับจะบ่หลาย
นี่สูตรลูกเดิม นะ ลูกเดิมนะครับบริใส่ลูกหาสามหา หกหาเจ็ด ประมาณนี้บ่ต้องคัดเลือด
บ่ครับ
เก็บรายละเอียดหน่อยนึง
เก็บรายละเอียดแค่อ่าเฮาว่างมือไป
คัดลื่นเข้ายังคัดไปนะกระดาษทราย
กระดอกกระดาษใช่ครับ
โอ้มีดอกกระดาษทรายต่างหาก
แม่น
เก็บจังหน่อยก็ดี เจ็ดเข้าไป
เก็บก็ได้ครับแต่ว่า
อืม
อ่ะผม <laughs> บ่ค่อยเก็บ
บ่แนะนำ
เพราะว่าบ่แนะนำดอกครับแต่ว่าสูตรผมผมบ่เฮ็ดแหม
อืม
ผมว่ามันเป็นจั่งใดล่ะ
คือสิบ่ใหม่ดีอยู่กันบ่
มันบ่มีช่วงให้อากาศกับน้ำมันผสมผสานกันนะครับ
อืม อืม อย่างไรก็น่วงไว้นะจังหน่อย
แม่นครับหน่วงอากาศหน่วงน้ำมันไว้พอให้มันได้ผสมกันก่อนลงไปห้องเผาไหม้นะครับ
อืม อืมมันสิล้อกัน
ครับ จะรอน้ำมันแต่ว่า มันก็ผสมกันได้ดีครับ
อืม
ถ้าเราขัดลื่นๆไปเลยน้ำมันตกไปอยู่เฝ้าไอเสียบนะครับ เบิ่นขึ้นถ้าลางเทื่อยิงปั้งยิงปั้ง
อืม
เสียง
แล้วตลอด โอ้หัวตัวนี้น่าเล่นนะยี่ห้อนี้เห็นปะเล่นดีทนอยู่
ตัวไหนครับ
เนี่ยตัวเครื่องอ่ะ
แม่นครับ อ่าผมซื้อมาได้สี่ร้อยเก้าสิบ ทนดีครับสายห่างสองสายดอกเครื่องข้างในห่างอยู่
อืม อืม นี่คือเก็บรายละเอียดคัดหน่อยนึง
คัดคัดลื่นครับ
โอ
คัดให้มันเงา
้ ใช้กระดาษทรายคัด
ดอกกระดาษ
มันมาเป็นชุดเลยปะชุดหนึ่งเครื่องตัวนี้
อ่ามันมาเป็นชุดมันจะให้ดอกอ่านั่นมาไหมครับดอกที่เป็นดอกสีชมพูนะครับ
อืม โอ้ดอกอมยิ้มนะ
ครับแต่ว่าดอกส้มมันนี้เขาตอนเดียวออกมาซื้อแยกข้างนอกเอา
อืม
ไอ้ชุดละเท่าใดครับเนี่ยผมฝากสร้างกล้วยซื้อชุดละแปดสิบบาทอะ
อืม
สร้างกล้วยแล้วเอาน้ำแปดสิบบาท
โอ้มันก็ลื่นดีด้วยล่ะ
ครับ แต่สิไปอ่าสิบปีนี่ว่าสิไปบุรีรัมย์นะครับ
อืม
รถเอาของแต่เอาไป
เตรียมไปไป
ของแต่เอารถไปเซ็ตอันนั้นมาครับไปเซ็ตหัวลูกสูบมาเมื่อวาน
โอ้
เพราะว่าคันไปเซ็ตจ่อๆไว้สิบ่ทันนะครับ
สนามเขาเปิดอยุ่นปะ
สนามเขาเปิดในซ้อมสิบสามครับ
อืม
สิบสามอ่าซ้อมแล้วก็จูนรถสิบสี่แลนเลย
จะลองมึงเก็บประสบการณ์
ถ้าเราขัดแล้วจะเป็นประมาณนี้ครับ
อืม ขัดแล้วก็จะประมาณนี้ โอ้ สูตรลูกเดิม มองไปมันเป็นสี่เหลี่ยมเลยตัวนะ
แม่นครับเรามองเข้าไปมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยเขาอะเขาเอิ้นว่ามุมดูดอากาศนะครับ
อืม อืม
ถ้าเราเฮ็ดเป็นวงกลมลงไปเลยมันมีแต่บีบอากาศลงไปมันก็บ่มีกำลังดูด
อืม อืม
ผมบ่รู้ว่าแต่ว่าอ่า กลุ่มช่างเขาแนะนำให้เฮ็ดแบบนี้
อืม อืม สั่งเถิดเอาเบิ้งให้ด้วยไอเสียไปนะ
ไอเสียติครับ
ผ่านปะ
อื
หรือมันไงพด
ม ส่ำนี้ล่ะครับ
อ่ะ
พอดี ถือว่าพอดีครับ
คัดหน่อยนึง
อ่าบางช่างในกลุ่มเขาจะเปิดแค่ตรงนี้นิดนึง
อืม
ไอเสียจะเปิดแต่ตรงนี้ถ้าเป็นลูกเดิม
อืม
แต่ว่าสำหรับผมผมสิเปิดมุม ไอเสียผมสิเปิดนี่ก็ส่ำนี้ล่ะครับแบบนี้เลย
อืม
คัดเลือกส่ำนั้นล่ะ จบแล้วเสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเนาะ
นะครับตอนนี้ผมไปเช็คห้องว่า